สวัสดีทุกคน
เด้อซิเด้อ
จัดไป
ทีมงาน
ออสตา
หน่วย สู้ชีวิต ตึกป่าบดมือบ่ได้สู้
อืม
แต่ว่าเรื่องแก่สู้บ่ถอย เอาป่าพุ่งมาแบบนี้ บรรยากาศค่อยคำยามแลง เหมาะแก่การผสมพันธุ์
โอ้ย สวัสดีทุกคนอยู่กับช่องทองหลงน้ำทาเช่นกับเช่นเคยเด้อทุกคนเด้อ
จ้าไป
อ่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะตึกเบ็ดซิกปลาหาปูหาปลากิน คือเก่าเนาะพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืม อ่าแสดงความคิดเห็นเนาะ ที่สุภาพสุภาพเลยเด้อ
เย้ เราไป
ไป
งามยองเลย
อ่ามื้อนี้ก็ มานำทีมงานเนาะ ให้ฮักเนาะ
จัดไป
มาแต่เวียงเพิ่นเลยอยากลองมาซิกปลาอยู่หลวงน้ำท่าเบิ่งว่าซั่นเนาะ
เลี้ยงภูคาเนาะ
จัดไปจัดไป
อร่อย
ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อให้อ่า แบ่งปันหมู่เพื่อนท่านได้เบิ่งเนาะ
อืม
บรรยากาศบรรยากาศค่อยค่ำยามแลง อยู่ที่หนองป่าท้ายสวนเนาะ บรรยากาศโอ้โคตรคักเลย
นี่น้องปลาทองคำอีก
แต่ว่านี่ป่าบ่กินเบ็ดเนาะ
บุกคุมชื่อมาเลย
เห็นป่าอ่าเห็นอันป่ามาเข้ากับบ่กินเนาะมันบ่อนเนี่ยเนาะ
เออ
โอเค
ยังได้จูบเอาอยู่
น้องซ้ายเราไปซะแล้ว
แล้วไปแล้วแบบพุทธิกระเดียด
พี่เดือนนะป่าบ่กัดเบ็ดแล้วอ่ะ
บ่บ่บ่
โอ้
ตาลายพวกนี้
จันเด้ ลองอธิบายมึงดูความรู้สึกเป็นอะไร
โอ้รู้สึกว่าตื่นเต้นหลายเนาะบ่เคยมาตึกเบ็ดหนองธรรมชาติแบบนี้มาก่อนสุดยอดบรรยากาศ เสียอย่างเดียวปลาบ่กินเบ็ด มันปลากินเบ็ดสิรู้สึกว่า happy หลายกว่านี้
จัดไปจัดไปน้องเฮา อุ้ย
บ่วิตตลาดแท้ๆมื้อแลงนี่
เห็นปลาบอนบักอะไรกะบ่มากินเนาะ
เออ
โอเคสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อมาเบิ่ง
กด Subscribe นำเด้อ
อ่ากดติดตามพร้อมเพราะว่า
ปักหัวสิงไข่น้ำแรงแรงยันีฝนตก
ส อ่าแชร์ไปให้อ่า คนที่ว่ามักในการซิกเบ็ดเนาะบรรยากาศยามแลง อยู่ที่ ท้ายสวนหนองปลา
ทองคำสตูดิโอ
จัดไปทีมงานเฮาเวลาก็ผ่านไปหลายนาทีแล้วบ่เห็นมีปลามากัดเบ็ดจักตัวนี่ว่ะโคตรเซ็งเลย
ธรรมชาติ
แต่ว่าปลามันก็ขึ้นบ่ไกลหลายเนาะคือว่าบ่เห็นขึ้นนะ
ปลาลายเกินไปนะเนี่ย
อืม
แล้วมันนิ่งมันไม่อยากกินเบ็ด
อืมลองโยนใส่กึ่งกลางเบิ่งเนาะเป็นอะไร
สุดยอดโอ้บังคับเลยเราอุ้ยเอาไหมไหมจักมีอย่างต้องมีอย่างเนาะโอ้คันเบ็ดนี่ก็มาตรฐานขนาดนั้นเออคืออยู่ห้าน
โอ้ยเนาะ คันเบ็ดอ่าประดิษฐ์เอง <laughs>
คืออยู่ห้านอย่างนี้มีขาย
นี่จะเปลี่ยนบรรยากาศอ่าอยู่ท้ายท้ายสวนเนาะหลังบ้านเนาะยามแลงที่หลวงน้ำทาโอ้ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห ไปแล้ว
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยจัดไปจัดใจผลงานบุญมี
จัดไปจัดไป ผลงานตัวละโลแล้วตัวนี้
ตัวละโล <laughs> โอ้คักหลายจัดไปจัดไปทีมงานเอา
ตัวละโล ตัวละโล
แต่วันนี้อ่ะ
เอาโซ่แล้วเนาะมาแล้วเริ่มมาละ
โอเคเอาเอาคู่มาใส่เลยเอามาใส่คู่เนาะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเออ
ไปจัดไปคนมาเนาะตัวนี้
มาแล้ว โอ้บักง่ายเลย
ตัวบักใหญ่ตัวละโล
ตัวละโล
แล้วแรงเนาะมันนี่
เรียบร้อย
<laughs>
ยอด
เป็นยังได้เนี่ยเออ
โอ้นักลาย
โอเค
นักป่า
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เราได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะปลาเนาะ
สถิติแตกแล้วนะ
สถิติแตกแล้วแต่ว่าคันเบ็ดของข้าพเจ้ายังบ่ตื่นบ่ตกใจอย่างเลย <laughs> โอ้
นอน
ไปเบิ่งเบ็ดของกับทองเลยเนาะที่เป็นแนวใดเนาะป่าโบมาตอดมาแตดอย่างเลยมิดจีรีโอ้ยสิไปเบ็ดฟากหน้าบ่เนี่ยมันสิมากินบ่เนาะป่ามันก็บ้วนอยู่คือว่าบ่เห็นมากินนะป่านะไปเบิ่งฟากหน้ามันคือสิมากินอยู่เนาะบ่มีวีแววสบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะอ่าทักทายสบายดีสำหรับท่านใดที่มักฮักในการซิกเวทซิกป่าเนาะหาปูหาปลาเนาะบรรยากาศยามแลงของพวกเฮาก็มาได้เด้อที่บ้านหัวขัวเมืองและแข่งลงน้ำทา
จัดไป
จัดไปปัจจุบันเฮาทำลายสถิติแล้วได้ปลาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งแล้วที่สองไม่รู้
หนองมันก็สิหกนึงเนาะเพราะว่าเป็นหนองที่ว่าถูกปล่อยปะไว้โดนแล้วเนาะบ่ได้มาบัวระบัดเบิ่งแยงก็สิหกๆหน่อยนึงเดี๋ยวนี้ ฝักนั่นคือสิสิกินอยู่บ่ฝักนั่นนะ แต่ว่าฝักนี่มันบ่กินนะ เด้อส่วนนั้นก็จะเป็น เฮือนเนาะ หลังเฮือนหลังบ้านเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นอ่า ส่วนหลายอยู่ในหนองมันจะเป็นอ่ากกไม้ไผ่ที่ว่า อ่าทาง นั่นเนาะทางป้าเขาเจ้าได้มาปั้มเนาะจ้างเขาเจ้าปั้มแล้วก็ มันจะถมลงหนองนะตอนนี้มันมีน้ำขังแล้วก็จะมีปลาเข้าได้ อ่าโอเค ปัจจุบันก็ ยังบ่มีเหตุการณ์ <laughs> ปลากินเม็ดเลยนี่ จะได้กินอยู่บ่แมลงพี่น้องเอ้ย จะได้กินอยู่บ่
จบแล้วจบแล้ว
เฮ็ดแล้วเฮ็ดตายโอ๊ะตัวบักใหญ่ๆเลยวันนี้
อืม
เอาเตี๋ย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใกล้ที่ตัวแล้วนี่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอาคู่มาใส่ไว้ ปลาบักใหญ่เลยนะ ออกไว้ปลานะบักใหญ่เลย
ไปเชียงก็วันนี้
<laughs>
มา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 ขึ้นมาวันนี้
จักหน่อยฟอยหลายอันปลาสิบ่กินเบ็ด <laughs> มันกินเขาเลิกขนาดเนาะปลานะ แค่ได้ปะปลานะ
ไม่ได้
ได้ปะ
สิกปาดเลยใช่ไหม
โอ้
สุดยอด
มีมีอยู่อันเดียวนะ
มีมีมีจ้ะ หมดใส่กระตังเนี่ยอยู่เลย
โอ้ เอาเร็วรอบสองเด้อปัจจุบัน พี่น้องเอ้ย
ตามก่อนตามก่อน
ตึกได้ กัดตัวหนึ่งแล้วปลาตัวบักใหญ่
ตามก่อนนะตามก่อนนะมาตามก่อนมาตามก่อน มันมันเบิดแล้วนะนะ
เอาเปลี่ยนเหยื่อก่อนเปลี่ยนเหยื่อก่อน เปลี่ยนเหยื่อก่อนให้ทีมงานเขาเปลี่ยนเหยื่อก่อนเนาะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมา
เริ่มมาแล้วเนาะ
ประมาณเมื่อป้าเอ๊ะนะ
<laughs> เขามาเขามาแรงคนวะเนาะเป็นอะไรเนาะ ปลามันนั่น
น้อง
เอา
ต้องหลวงน้ำทา
รอบสองเด้อ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้จะได้ปลายังบ่เนี่ยนะ
ของสตูดิโอ แอนบุญมี
เห็นแล้ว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 เห็นบ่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 มันมี
เอองั้น
เห็นบ่เห็นบ่ เรียบร้อยบ่เนี่ยอู้ย
นักแห้งๆให้บ้านเลย
มิดจีรีเลยวะ อุ้ย หลังจากเอาเบ็ดลงหนองแล้วกะ รอคอย ให้ปลามา กัดเบ็ด
ช่วงนี้ปลากำลังมิดอิ่มซิมเนาะ บ่มีความบ่มีเกียด
มิดอิมซิมปลา ถ้าเบิ่งผลงานเขาเนาะจะได้ปลาจากตัวแล้วนี่เนาะ
อืม มาตามกันสามโลเลย
สวัสดี พี่น้องเฮาหมดทุกคน ตอนนี้จะเป็นการไล่สดครั้งแรกเลยสำหรับเพจทองสตูดิโอเนาะ
ตัดปลา
สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อ แบ่งปันเนาะประสบ บรรยากาศใครที่ว่ามักบรรยากาศค่อยค่ำยามแลง ก็มาซิกเบ็ดนำกันได้เนาะอยู่ที่ บ้านหัวขัว เมืองและแข่งลงน้ำทา บอกพิกัดเลย แต่ว่ามาตอนเจ้าของอยู่เด้ออย่าซื้อมาตอนเจ้าของมาอยู่เด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันกัดดีๆจากบ้านดู เห็นบ่โอ้ตัวปลาใหญ่เลย โอ้เริ่มมาแล้วนะ โซ่เลยดูโซ่เลยดูปลานะ
ยอดสุดยอด
ขักปลาขักลาย
ตัวนี้ประมาณโลครึ่งเนี่ยตัวนี้
มันแรงมันแรงเขา
โลครึ่งโลครึ่งเออโลครึ่ง
เฮ็ดไปเฮ็ดไป โอเคคูมาเมียนเลยดู
ยอดเออ
จัดไปจัดไปเริ่มมาแล้วเนาะไอ้น้องพี่น้องเอ้ย พี่น้องเขา เริ่มมาแล้ว ตัวที่สามแล้วเนาะตัวนี้
เนี่ย
ตัวที่สามแล้วเนาะ
ได้ประมาณสองโลครึ่งเลย
เดี๋ยวสิไปเอาคู่มาให้เด้อ ปลาผลงานล่าสุด
ปิ้ง
จัดไป
เอาไหม
ครับตายก่อนดู
ขวมมันซะละ ขวมแล้วบอกว่าบริเดดเลยเลยเนาะ
จังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้าน บ้านนาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ หาปูหาปลากินจังซี่แหละ
มาน้องชาย ได้สามเลยนี่
จังไรน้องซ้าย ได้แล้ววะปลานี่
บ่ได้จักตัว
บ่ได้จักโต ใจเย็นเย็น
ไอ้ที่เทิงๆก็ได้อะ
เฮ็ดเนาะ
ได้เห็นรถนะซิกรถบ่เป็นหยังซิกตอนของอายอยู่นะ
เรื่องอยู่กับชิดแล้วนะไม่เข้าจำไหนหรอกว่า
<laughs>
ไปโทรมาเยกสิบเอ็ดอยู่เนี่ย
ในยุคเศรษฐกิจเข้ายากมักแพงเนาะไอ้น้องเนาะ โอ้ยจะได้หาปูหาปลากินสิแหละ
เศรษฐกิจนำทาอาหารแพงหลาย
<laughs> ผู้ใด
โลพ่อคอย โล แป๊บนึงแป๊บนึง เออ ขึ้นมาเบิดแล้วเหรอ ปลาน้อยเว้นเหรอ บ่บ่ขึ้นวะ เออ แม่นเหรอ
ปลาอยู่ใส่อยู่เลี้ยงไว้
เออ
อ๋อ ปัจจุบันเขาก็ยังรอท่าเนาะมีแต่รอคอยให้ป่ามากัดเบ็ดอย่างเดียววันนี้นะ
อย่าให้กันเยอะนะไม่ได้กินเบียร์วะ เออเดี๋ยวค่อยลงไปวันอาทิตย์ วันเสาร์ใช่ไหม เออ
ปลาได้สิกัดเนาะ
เออ
โอ้บักตองบักกะหลายเด้อบักตองนะ
โอเคโอเคโชคดี
บักตองอ่ะบักตองอ่ะภาษาเวียงบักตองอ่ะบักตอง
ต้องต้อง
บักตองเนาะ
ภาษาไทยเขาเรียกว่ากระท้อน
กระท้อน มากกระท้อนใช่ปะ
เออ
อ๋อ คักๆเด้อไอ้น้องเด้อ ค่อยคำยำแรงบรรยากาศบ้านเฮา อ่ากับอาชีพหาปูหาปลา เก็บผักหักนอ เนาะบรรยากาศยามแลงเฮา โอเค โอ้สาวเมลี่เพิ่นว่าได้หลายบ่เนาะ
บักหลายๆเลย
<laughs> ยังยังเทื่อยังเทื่อปลาหาก็กัดตัวหนึงเลย
สโล
เห็นแล้วเห็นแล้ว ใจเย็นเด้อด้วยมันกัดก่อนเด้อปลานะ
อืมสวยมากคนนั้น
<laughs>
เอาไปคิดราคาอะไรกิน
สิกัดปะเนาะปลา เคลียร์ปลานี่ก่อนเคลียร์เบ็ดนี่ก่อน มันอย่างคือว่ามิดอิมซิมอยู่แท้ เมียหมดอยู่บ่ มิดอิมซิม ปลายังไม่กินเบ็ดเถอะโอเคเหยื่อหมดแล้ววะเหยื่อ
โอ้ยังยังยัง
ยังหลายวะ
ยังประมาณหนึ่งสามตัว
คันเบ็ดใหญ่เพิ่นบ่ปลาย่านเนาะสาวสาวเมลี่เพิ่นว่าเมลี่เพิ่นว่าคันเบ็ดเฮาใหญ่เพิ่นปลาย่าน
โอ้ยมันแบกซอยได้ไงแค่คันเล็กซอยได้สีย่างเบียงเลย
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
อ้าวพันตัว